สนับสนุนโดย โอเล่ อร่อยเลิศกลิ่นสตรอเบอรี่ตัวแม่
เที่ยวญี่ปุ่นกับคนรู้จริง J-Plan Holiday ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
For Tokyo.
ありがとうございます
เอ๊ะนี่ก็ได้ Sorry.
เออตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ ใช่ไหม
ไม่เราอยู่ตรงนาริตะเทอร์มินอลตรงนี้ปั๊บเราใช้เวลา
โอเค หนึ่งชั่วโมง
ประมาณชั่วโมงหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ เก้าจุดหนึ่งเก้า
ไปถึงตรงนี้สิบจุดหนึ่งเจ็ด
อ่ะฮะแล้วเราก็ค่อยไปต่อ
ตรงนี้เราก็จะมีเวลา
ตอนมิชิมา
รอเที่ยง
อือฮึอ่ะเดี๋ยวนะตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที
โต่เกียวโอเคโอเคเดี๋ยวมาสรุปกันเถอะ
ไม่ไม่ final ของเราเนี่ยไม่
final ของเราคือมิชิมะไปชูเซนจิ
เออ final ของเราอะคือซูเซนจิถูกไหมเออ
อ่า ใช่ นี่นี่กำลังบอกลี่ลี่แล้วว่าเดี๋ยวเราจะไปถึงโตเกียวตอน สิบโมงสิบเจ็ดนาที
นางว่าไงคะนางว่าไงนางโอเคปะ
นางส่งสติ๊กเกอร์ไลน์มาค่ะ
ไม่แล้วนางจะอยู่อยู่ตรงจุดไหนอะ
ก็เดี๋ยวเจอกันตรงทางที่เราจะไปเชื่อมรถไฟไปอ่ามาชิมะมิชิมะ
จะเจอใช่ไหมขอนอนเถอะ
ตอนนี้จะไปแช่ออนเซ็นแล้ว
ง่วง
เออ
สระผมไหมแก
แล้วที่ประเทศไทยอุ้ย <laughs> ความสวยก็มาบังเกิดไม่ใช่ความผิดแกมันเป็นอยู่แล้ว <laughs> แต่สภาพแบบว่า โอ๊ยตายละ
โรลี่อยู่ไหนดูดิไลน์หามันหน่อยว่ามันอยู่ไหน
นั่นไงเห็นไหมใช่ปะวะ
มันหันหลังอะแต่ผอม
หัวถั่วงอกถั่วงอกนั่นแหละใช่เลยปะนี่ มาถึงด้วยโอเค
เอ้ย
เจอด้วย แน่นอนเก่งเก่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วนี่คืออะไรอันนี้คืออะไร
แกดู
มันติดแล้วแบบดึงนิดเดียวมันพังแล้วคือจริงๆมัน
คืออาเจ๊ทำพังใช่ไหม
โอ้ไม่เป็นไรนะออม
โอ้โห
อย่าช่วงนี้บอบบาง
ไม่ใช่ความผิดแก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา
บอบบางอะไรหญิงแกร่งไม่ใช่หรอคนนี้
แล้วเราจะจัดการกับใบนี้ยังไง
แกมีที่ในกระเป๋าบ้างปะเดี๋ยวจะได้เผื่ออาจจะแบ่ง
ถ้าไม่มีอ่ะถ้าไม่มี
ก็เดี๋ยวค่อยไปถ่ายโอนถ้าไม่มีก็ไม่รู้แหละก็อุตส่าห์มาหาแล้วเนี่ย
เออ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 ก็ได้แต่ใครก็ทำพังก็ไม่รู้อะเนาะเออก็
จะได้ไปด้วยกัน
เอ้ยเถียงกันอยู่ได้
ไม่รู้เหมือนกันอะ
ไปไหมไปไหม
สองคนนี้ ช่วยไหม
อีกใบได้ปะ
ไม่ได้
เดี๋ยว
อากาศดีมาก
ลูกแก้วนี่
จ๋า
จ๋า
จริงๆแล้วอ่ะสายเนี้ย
โอโดริโกะ
ออโดริโก
จริงๆโอโดริโกไลน์อ่ะเราสามารถนั่งได้ตั้งแต่
อือฮะ อ๋
โตเกียว
อืม
อือหือไปถึงสุดสถานีอ่ะ
อ อ๋อแต่ว่ามันจะช้ากว่าที่เรามาใช่ไหม
คือถ้าชินคันเซ็นมันก็เร็วกว่า
อ๋อของเราเท่ากับมาเร็วกว่า
อืม ใช่คืออันนี้มันจะช้ากว่าแต่มันก็จะถูกกว่าอันนี้มันก็จะไปลงเมืองอิ
อืม อืม
อิซูที่สถานีซูเซนจิ
ชูเซนจิชูเซน
ซูเซน
เอาง่ายๆ
จิ
จิ
ว่าก็ไปได้เหมือนกันนะเนอะไปได้
อืม
ใช่
สองทาง
ใช
แสดงว่าถ้าเรามาอันนู้นตั้งแต่แรกคือมันก็จะถูกกว่าแต่ว่าถึงช้ากว่านี้แต่เรามาแบบ
่ ใช่ ใช่
เรารีบ
ไม่
รีบ
เราทันเวลาที่จะถ่ายรูป
อ่ามาถ่ายรูปสวย
โอเค
ให้ฮะ
วันแรกยังรวยอยู่
โอเค โอเค อันนี้ผ่าน
โอเคนะ
จะไปเที่ยวอย่างสบายตัว
อันไหนดี
อันไหนดี อันไหนก็ได้
มา
เอาอันใหญ่ไปเลยแล้วใส่อันเดียว
โอเค
ได้
ด้วยกันเนาะ
はい。
はい อันนี้ก็สามารถที่ที่จะใช้เรือแล้วก็รถไฟแล้วก็รถบัสต่างๆในย่านอิสุทั้งหมดเลย อันนี้ก็เรียกว่า Dream Pass นะคะ ก็เป็นตั๋วที่ใช้ในย่านอิสุ
ใช่แล้ว
ไม่แกคือคำนวณแล้วก็คือ สามพันเก้าร้อยเยนก็คือ
คนละสามพันเก้าร้อยเยน
สามวัน
ทั้งหมดในย่านอิสุใช้ได้หมดเลยภายในสามวัน
อือฮึ อืมอืมอืม
แต่ตอนนี้เราขึ้นรถไหมเดี๋ยวตกรถ
ใช่ปะ <laughs>
อ่ะ